Stand clear of the closing doors, please.
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในโซนกีต้าร์โปร่งนะไปครับอยู่ในนี้ครับ ตัวนี้เสียงมันจะออก นิ่มๆนะยามาฮ่าจะเสียงแหลมๆหน่อยราคานะ339
Thing you see me doing is called a rudiment. It's like a
สวัสดีครับทุกคนโอเยสนะครับ วันนี้ผม จะพาไป ซื้อกีตาร์นะครับ กีตาร์นี้ไม่ได้ซื้อตามร้านนะฮะแต่ผมไปซื้อ ต่อเขานะฮะผมซื้อจาก Facebook Market นะฮะที่เขามาโพสต์ใน Facebook นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่า มันจะเหมือนตัวจริงไหมจริงๆแล้วผม ไม่อยากจะซื้อนะครับ ผ่านทาง Facebook นะฮะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะฮะผม อยากจะลองดูซิว่า มันจะจริงไหมแล้วก็มันจะ ตรงปกไหม เป็น กีตาร์ยามาฮ่านะครับรุ่น F325 นะฮะ รุ่นนี้นะครับ เขาขาย ประมาณถูกกว่าของใหม่ฮะของใหม่นี่ประมาณ160เหรียญนะฮะแต่อันนี้เขาขายอยู่75เหรียญ ผมก็เลยเฮ้ยนี่มันครึ่งต่อครึ่ง อ่ะลองดูว่าไม่เสียหาย ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะเขาบอกว่าเสียงยังดีอยู่ สภาพยังดีอยู่เขาก็ถ่ายมาให้ผมดูแล้วนะฮะ คุยกันเมื่อคืนนี้แล้ววันนี้นัดกันประมาณเที่ยงนะนี่ก็จะเที่ยงละ เดี๋ยวผมนั่งรถไฟไปประมาณ30 นาทีแล้วกัน30 นาทีเดี๋ยวเตรียมเงินให้พร้อม ผมไป แลกเงินให้พร้อมก่อนเขาขายผมอยู่75เหรียญนะ เดี๋ยวไปหาแลกตังค์ก่อน ส่วนครับเราก็แลกตังค์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมไปซื้อ น้ำมะพร้าวมา เพื่อให้ แลกเงินได้เพื่อให้แลกเงินได้พอดีกับ เงินที่จะต้องจ่ายเขานะ เงินร่วง เก็บตังค์ก่อน เพื่อจะให้พอดีกับเงินที่จะต้องจ่ายเขานะเมื่อกี้เงินร่วง
This is a Coney Island bound N train. The next stop is 59th Street.
Stand clear of the closing doors, please.
ตอนนี้เรามาถึงแล้วสถานีที่นัดกันไว้นะ เดี๋ยวไปดู พอมาถึงมันให้เขาให้เราเทคหาเขานะ
This is a Coney Island bound.
เขาบอกว่าถ้ามาถึงแล้วให้เทคหาเขานะ เดี๋ยวผมเทคบอกเขาก่อนแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูว่าผมมารออยู่ตรง หัวขบวนตรงนี้นะ ถนนตรงนี้นะ ตอนนี้นะผมได้เทคบอกเขาแล้วนะฮะว่าผมรอตรงหน้าสถานี ตรงที่นัดกันไว้นี่นะฮะ เดี๋ยวเขาจะเอากีต้าร์มาให้ดูที่นี่ เดี๋ยวดูกันซิว่า มันจะดีไหมแล้วมันจะสวยไหมแล้วมันจะคุ้มกับการซื้อไหมถ้าไม่คุ้มผมก็จะไม่ซื้อนะ แต่ถ้าดูแล้ว สภาพยังดีเสียงยังดีใช้ได้อยู่ ผมก็จะซื้อนะฮะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรารอ ทุกคนครับ ผมมา ผิดที่นะ โอ้โห สรุป มันบอกว่าไม่ใช่ตรงนั้นนะฮะ ผมต้องนั่งรถบัสไปอีกประมาณ 20 นาทีนะฮะ สรุปผมมาผิด ผมก็เอ๊ะทำไมมันไกลจัง นี่นะฮะ เดี๋ยวเรา ไปใหม่นะ แล้วไปเดี๋ยวไปรอรถบัส เพราะว่าถ้ากลับไปนั่งรถไฟอ่ะ มันจะใช้เวลาตั้ง40 กว่านาที ผมก็เลยตัดสินใจ เดี๋ยวไปนั่งรถบัสดีกว่า มันจะใช้เวลาแค่20 นาที โอ้เสียเวลาไปเป็นชั่วโมงจริงๆ มันเดินทางแค่ประมาณ 20 นาที 30 นาทีก็ถึงแล้ว ผมดัน ปัก location ผิดนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ นี่นะครับคือ station เขานะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ต้องนั่งไป1 2 3ไปลงตรงนี้นะฮะ ถึงจะถูกนะฮะ เรานัดเจอกันตรงนี้แต่ผมมาผิดไป เยอะเหมือนกันนะฮะ3 stop เลยเดี๋ยวรอรถกันต่อไปนะครับรถเมล์ กำลังจะมาละ
Doors open.
โอเคทุกคนตอนนี้ถึงแล้ว ตอนนี้ผมได้เทคบอกเขาแล้วนะฮะ ก็คือรออย่างเดียวนะครับตอนนี้ นี่ฮะจริงๆแล้วต้องเป็น BQ นี้นะฮะผมไปผิดเมื่อกี้ผมไปสาย N นะฮะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้มาแล้ว เจอกับเขาแล้วเมื่อกี้ตอนแรกผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นพวกวัยรุ่น หรือว่ากลางๆคนหน่อยจริงๆไม่ใช่นะเป็นคนจีนแก่ๆนะนี่ครับกีต้าผมได้อยู่ในนี้นะฮะผมดูเบื้องต้นแล้วมันใช้ได้นะ ก็เดี๋ยวลองไปดูที่บ้านอีกทีว่าจะ เล่นได้ดีแค่ไหนนะแต่ที่แน่ๆ เสียงดังมากตอนนี้ไปครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่า เสียงมันจะดีไหม สภาพโดยรวมผมดู ก่อนหน้านี้นะมันถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มันยังดูใหม่อยู่นะฮะแต่ว่าสายผมว่าควรจะต้องเปลี่ยนเหมือนไม่ได้เล่นมานานนะผมว่าน่าจะเป็นของลูกเขานะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ สภาพใหม่มากนะครับ เดี๋ยวผมลองเทสดูนะ สาย ผมว่าไม่โอเคนะ เดี๋ยวเราจะต้องไป เปลี่ยนสายกีตาร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวออกไปซื้อสายกีตาร์อีกรอบแล้วกันนะครับ ร้านกีตาร์อยู่ใกล้ๆนี่เอง จะดูซิว่า มันจะเสียงดีขึ้นไหมนะฮะอันเนี้ย ผมว่าเสียงมันไม่โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อสายกีตาร์ใหม่ดีกว่า ไปครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราออกไปซื้อสายกีตาร์กัน ไปครับ I help You're welcome. No problem. ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ ตรง Barclays Center นะแถวนี้เขาเรียกว่า Barclays Center นะครับ นี่ครับ มันเป็นสนามแข่งบาสเกตบอลนะฮะ และที่เราจะไปซื้อสายกีตาร์ก็คือ ฝั่งนู้นนะฮะ Guitar Center นะฮะ มันอยู่ใน Target นะครับ ตอนนี้ เราข้ามฝั่งมาถึงแล้วฮะ นู่นฮะ Guitar Center เดี๋ยวเรา เข้าไปด้านในไปดูกันว่า เขาจะมีให้เราไหมครับ ไปครับ ด้านล่างนี้นะฮะเราสามารถ test ได้ทุกอย่างเลยนะฮะ ก็มีกลองเปียโนกีตาร์เนี่ยเราสามารถ test ได้หมดทุกอย่างนะฮะเขามีไว้ให้ test เขาไม่หวงเขาไม่ห้ามจับเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาดูแล้วกันว่าสายกีตาร์ที่เราอยากได้ จะมีไหม ก่อนอื่นดู grip ก่อน ดู pick ก่อนแล้วกันฮะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะเอา แบบนี้แล้วกันนะฮะ นี่นะครับ เอาอันนี้แล้วกัน Fender ตัวนี้กับ pick กีตาร์นี้นะฮะที่เราจะเอาครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูว่ามันมีอะไรบ้างดีกว่าไปหมวกขายด้วยนะฮะนี่ ยังเท่ครับกี่บาทเนี่ย24 บาท24 เหรียญนะเดี๋ยวผมพาไปดูทางกองก่อนแล้วกัน
I'm gonna show you one thing, all right? I'm gonna show you one thing, and then you go.
No, stay right there. Stay right there. So look, there's a rudiment. Everything your right hand. No problem. Hold those sticks. Hold, look at me, look at me. But I learned it. So it goes, mama. That's just me doing the same thing that you're doing really fast.
โอ เคครับ ผมบอกแล้ว ว่าเขาให้ตีได้
So try it.
เอาแค่หอมปากหอม คอครับเดี๋ยวไปดูโซนกีตาร์ดีกว่า
There you go. There you go. There you go.
ไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพวกเบสนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกกีตาร์ไฟฟ้า ว้าว ลายสวยๆทั้งนั้นเลยฮะ 1,899 นะฮะ 1,900 นั่นเอง มีหลากหลายให้เลือกนะฮะ Fender ตัวนี้ 649 สวยครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในโซนกีตาร์โปร่งนะฮะไปครับ อยู่ในนี้ครับ เราสามารถ หยิบตัวไหนก็ได้นะฮะ เอามาเทสเล่นทดลองเล่นได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปลองเสียงสักตัวหนึ่งแล้วกัน เอาเป็น Yamaha เหมือนที่ผมซื้อมาแล้วกันนะ อันนี้จะเป็น Yamaha 335 นะฮะ ที่ผมซื้อมา 325 นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ เสียงดีนะฮะ เสียงใช้ได้นะครับ ดูราคาครับ 159 ที่ผมบอกนะฮะ 159 160 เหรียญ ราคา แต่ผมซื้อมือสองมาครึ่งราคานะฮะ 75 เหรียญ เดี๋ยวเราจะมาลองเจ้า Fender แล้วนะฮะ ตัวนี้ เป็น electric guitar ด้วยนะฮะ ราคา 339 นะฮะ
Anyways, that's all I wanted to ask. That's fine. Later, bud.
ตัวนี้เสียงมันจะออก นิ่มๆนะยามาฮ่าจะเสียงแหลมๆหน่อยนะ ราคานะ339
Yeah, he wanted to learn how to play, like during the pandemic, and he was like, "I'm gonna learn how to play." He actually
ไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์เรามาซื้อแค่อันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวลองกลับไปใส่แล้วก็ลองเล่นดูว่า มันจะ ใช้ได้ไหมจะดีกว่าเดิมไหมครับ ถ้ายังไม่ดีกว่าเดิมก็ต้องโทษคนแล้ว เขาเรียกว่าลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองนะไปครับเดี๋ยวไปคิดตังค์กัน ทุกคนครับตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะ เราได้ของมา4อย่างด้วยกันเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่นะครับอย่างแรกก็คือ สายกีตาร์ครับ อย่างที่สองปิกกีตาร์ครับ ตอนแรกว่าจะเอา Gibson แต่ว่า อันนี้มันถูกกว่าก็เลยเอาอันนี้นะ แล้วก็อย่างที่สามครับ capo ครับเอาไว้หนีบ สายนะฮะ อย่างที่สี่ครับนี่เลยครับตัวแขวนกีตาร์นะฮะ รวมทั้งหมด4อย่างเนี่ย 57.76 นะ ก็ตีไปสัก58เหรียญแล้วกันนะฮะหมดไป4อย่างนี่นะฮะ เดี๋ยว เรามาเปลี่ยนสายกันเลยดีกว่า เปลี่ยนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาลองเล่นว่าเสียงจะดีขึ้นไหม ถ้าเสียงไม่ดีขึ้นก็แสดงว่าอยู่ที่คนเล่นแล้วฮะ ทุกคนครับตอนนี้เราเปลี่ยน สายกีตาร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะฮะว่ามันจะดีกว่าเดิมไหม ลองใส่คอร์ด C ก่อนนะฮะ เฮ้ยนิ่มกว่าเดิมครับนิ่มกว่าเดิม เสียงเพราะกว่าเดิมนะครับ A minor ครับดีครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องมาตั้งสายกันอีกทีนะอันนี้ผม เซตมาคร่าวๆก่อนนะฮะ มันยังมีเสียงแตกๆอยู่นะ เดี๋ยวเราต้องเซตใหม่อีกทีนะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ว่า ก็พองูปลาปลาไปได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะฝึกให้มันเก่งกว่านี้นะฮะ จะพยายามฝึกให้มันเก่งกว่านี้ ก็ได้แค่จับคอร์ดตีคอร์ดงูงูปลาปลาไปนะครับ ก็ถือว่าสำเร็จนะฮะ เสียงก็พอฟังได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ